สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้งานผ้านะคะ จะทำระบายติดเสื้อยืดนะคะเนี่ย ก็ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็มีเสื้อตัวอย่างมาให้ดูนะคะ แล้วก็ซื้อผ้าตาข่ายแบบนี้มานะคะ ซื้อแบบนี้มา ซื้อมาแล้วก็ จะมาติดระบายแบบเนี้ย ระบาย เสื้อยืดนะคะ ระบาย ติด สองชั้นค่ะสองชั้น ก็ สองชั้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง อันนี้พี่พิมก็เริ่มจะทำได้ข้างหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย เราจะทำไปข้างหนึ่งนะคะ ข้างหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะติดมาข้างหลัง อันนี้เป็นผ้าที่วัด แยกมาแล้วนะคะ แยกมาแล้วตัดเท่าที่ว่าวัดไว้นะคะ ความกว้างนะคะ เดี๋ยวนี้ก็พี่พิมก็ ทำการรูดไว้ค่ะ ใช้จักรรูดนะคะ เพื่อที่จะมาระบายติดระบายตรงแขนของเสื้อที่ลูกค้าให้มานะคะนี่ค่ะ ที่ลูกค้าให้มานะคะ ติดสองชั้น ก็ลองติดดูแล้วต้องเนาอ่ะ มันก็ต้องเนานะคะ ก็ ต้องมาข้างหลังด้วย ข้างหลังตัวเสื้อ แล้วก็จะเนาก่อนเนาะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ เข็มหมุดกัดไว้ นี่นะคะ เข็มหมุดกัดไว้แล้วก็ มันเป็นตัวที่เรามาประกอบที่หลังมันก็จะช้านะคะ ก็จะช้า เราจะใช้เนาเอาค่ะ ใช้วิธีเนาเอานะคะ ก่อนที่เราจะเย็บลงไป จริง เราก็จะเนาก่อน ใช้วิธีเนาเอาค่ะ จับก่อนค่ะ ยังไม่ได้เย็บ ใช้วิธีเนา ใช้วิธีเนาเอาค่ะ เราจะเนาเอานะคะ เพราะว่าเย็บเลยก็กลัวเดี๋ยวไม่ตรงนะคะ เพราะว่ามันต้องล้วงเย็บนะคะ เพราะมันสำเร็จมาอย่างนี้แล้วเราจะเย็บยากหน่อย เราต้องล้วงตัวเสื้อเย็บ ถ้าเราเนาไว้นะคะ มันก็จะไม่เคลื่อนตามที่เราต้องการนะคะ มันจะตรง
ลมแรงครับวันเนี้ย
พิมพ์ก็จะเนา
วันนี้ลมแรง ลมแรงมากแนะนำ ลมแรง
เนาค่ะ
ลมแรงครับวันนี้ลมแรงจริง เออ แต่มันก็ยังบังลมไงครับ
เนามานะคะ เนา เดี๋ยวยังอยู่ส่วนข้างหลัง ข้างหลังต้องเข็มหมุดกัดก่อนค่ะ ได้แล้ว เนาได้แล้วค่ะ เนาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ เอาเข็มหมุดที่กัดไว้ออกนะคะ นี่ค่ะ
เอาไปแล้วครับ
ข้างนี้
วันนี้ลมแรง
ลมแรง <laughs> ลูกค้าค่ะลมแรง นี่ก็ อันนี้เป็นส่วนข้างหลังนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนข้างหลังนะคะเนี่ย ข้างหลัง มันก็จะเนา ก็จะเหลือไว้เป็นชั้นที่2นะคะ เดี๋ยวลองวัดกัน14 34 ชิ้นหนึ่งก็จะได้ ตัว น่าจะพอ เดี๋ยวตัด ติ๊กไว้ก่อน นี่ค่ะ ข้างหลังจะไม่ยาวเท่าข้างหน้านะคะ ข้างหลังเราก็จะ ติดมา ไม่ถึงข้างหน้าเอาประมาณ นี้ก็พอแล้ว อันนี้ข้างหลังมันจะน้อยกว่า กลับแล้ว แม่ค้ากลับแล้วค่ะใน วัน พฤหัสนะคะ ก็จะเงียบๆนะ วันพฤหัสนี่ก็ งานฤดูหนาวลพบุรีนะเริ่มแล้วนะคะ คนก็จะไปเดิน งานฤดูหนาวกันค่ะ ตลาดก็จะเงียบนะคะ จะไปจับจ่ายซื้อของที่ร้าน ในโรงเรียนพิบูลนะคะ จัดงานที่โรงเรียนพิบูลงานฤดูหนาว ซึ่งจะมีประจำแต่ละปีแต่ละปีนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ พี่พิมพ์ลงเท่านี้ก่อนนะคะ